เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาแล้วล่ะ
อ่า
วันนี้เรามาถ่าย photobook ครั้งที่2จบแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างมิก ก็คืออันนี้คือเป็นเซตสุดท้ายที่เราต้องมาถ่ายกันเพราะว่า ต้องเปียกน้ำเหนื่อยมาก แต่สนุกมากบอกเลยเป็นไงบ้างถามคนนี้ดีกว่า เป็นไงบ้างพูด <laughs> พูดออกมา
เมื่อกี้มันวิ่งนิดนึงมันก็เลยเหนื่อย
เร็ว โอ้
ก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกมาครับ วันนี้เรามาถ่าย photobook เล่มล่าสุดของพวกเรานะครับ ก็เป็นทีมแบบ vacation นี่ก็เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็น
ใช่
feel แบบว่าเล่นน้ำทะเลกัน เล่มที่แล้วสวยยังไงเล่มนี้ปาสกว่าแน่นอน ก็ถ้าเกิดซื้อ photobook ของพวกเรานะครับ ก็จะเหมือนได้ไปเที่ยวกับพวกเรานะครับ
ใช่แล้วครับผมพวกเราสองคนอยากให้ทุกคนไปเที่ยวของเรานะฮะ
ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันครับ
เราเล่มน่าจะมีหรือเปล่าเล่ม3ไม่รู้
อ่ะ ตอนนี้เอาเล่มสองให้จบก่อน
ต้องรอดูต้องรอดู
1 2 3
เราเจอกันแล้วครับบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายครั บ
เอ้ย